ปูพงษ์สิทธิ์คืนดีลูกสาวน้ำตาไหลพราก ตาบอกหลาน ไม่มีพ่อไม่เป็นไรกูเป็นพ่อเอง หลังจากข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่น ระหว่างปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์กับลูกสาวเมรี คำภีร์ถูกเผยแพร่ออกไปจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักปูพงษ์สิทธิ์และเมรีได้ตัดสินใจออกมาเคลียร์ใจกันต่อหน้าสาธารณชนผ่านคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ความสัมพันธ์ของพ่อลูกที่กลับมาอบอุ่น คลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นถึงโมเมนต์สุดซึ้งของครอบครัวปูพงษ์สิทธิ์และเมรีที่ได้เคลียร์ใจและขอโทษกันปูพงษ์สิทธิ์ได้คุยและอวยพรน้องมโนราหลานสาวว่าแข็งแรงแข็งแรงเรียนดีๆเป็นคนดีไม่มีพ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเป็นพ่อเองสุขภาพดีๆเป็นคนดีนะให้ดีกว่าแม่มึง จากนั้นเมรี่ก็ได้บอกขอบคุณพ่อพร้อมกับขอโทษพ่อและบอกว่าหนูรักพ่อนะเมรี่ได้เอาพวงมาลัยไหว้พ่อรวมถึงบอกว่าจะเป็นแม่ที่ดีและลูกที่ดีขึ้นแล้วก็หอมแก้มพ่อรวมถึงยื่นแก้มให้พ่อหอมตัวเองด้วย มุมมองของชาวเน็ต ภาพความอบอุ่นของครอบครัวปูพงษ์สิทธิ์ที่ปรากฏในคลิปได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นในเชิงชื่นชมและดีใจกับการคืนดีของพ่อลูกโดยมีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นรวมถึงข้อสังเกตที่น่าสนใจ เช่น มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่ปูพงษ์สิทธิ์พูดกับหลานว่าไม่มีพ่อไม่เป็นไรกูเป็นพ่อเอง อาจเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกผิดและต้องการชดเชยกับความรู้สึกที่ขาดพ่อไปของหลานสาว มีการวิเคราะห์ว่าการที่เมรี่ขอโทษพ่อและบอกว่าหนูรักพ่อนะอาจเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกเสียใจและต้องการปรับความสัมพันธ์กับพ่อให้ดีขึ้น สรุป การที่ปูพงษ์สิทธิ์และเมรี่ได้ออกมาเคลียร์ใจและขอโทษกันต่อหน้าสาธารณชน ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากแสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของพ่อลูกที่ยังคงอยู่แม้จะเคยมีความขัดแย้งเกิดขึ้น